สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ นอนหลับฝันดีไหม ผมช่วงนี้ก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เมื่อคืนนอน4 ทุ่มตี 5ก็ตื่นแล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะตื่นมาทำไมนะ แทนที่จะได้แบบนอนยาวๆไปเลย ก็เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นๆก็จะต้องออกไปซื้อของเข้าบ้านนะครับ ก็น่าจะไปช่วงประมาณ5 โมงละมั้ง ก็เดี๋ยวระหว่างนี้อาจจะซักผ้าก่อน ยังไม่รู้จะทำอะไร ซักผ้าไว้ก่อน เพราะว่าแดดกำลังดี โอเคไป สำหรับเพื่อนๆที่บังเอิญผ่านเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ไหนๆก็ผ่านเข้ามาแล้วถือว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วแล้วกันนะครับผม
จะออกจากเมืองบ้างนะครับ ในเรื่องของ fire control plan เนี่ยก็จะต้องมีการ ซึ่งเราก็สามารถดูได้จากไหนครับจาก PA plan จาก Fire Control Plan อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่จะต้องมีเวลา saw condition นั่นเองนะครับ ซึ่งจะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ที่ประกอบโซเดียมเนาะส่วนในการใช้งานนะครับก็มี2ลักษณะ ทั้งสองลักษณะนี้ก็ใช้ในขณะโดยปกติแล้วในการดับไฟลักษณะที่ไม่มี ก็เป็นเดียวเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คงไม่ต้องใช้กรณีของซอ inter saw connection ก็ใช้บอร์ดถือว่าอยู่ในเมืองบ้านมากกว่าในการใช้ก็มีนะครับในกรณีที่เราใช้ว่าและอันนี้เขตเพลิงไหม้ในกรณีแรก เขาบอกว่านะครับแรงแรกหมดเลย นะครับใช้น้ำจากที่นะครับแล้วก็ให้คนโบก
โอเคครับทุกคนก็ตากผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศร้อนมากๆนะครับ วันนี้ก็เหงื่อท่วมตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวก็จะออกไปซื้อของแล้ว เพราะว่าต้องออกไปซื้อของเข้าบ้านนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายให้ดูได้ไหมนะ ก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายมาให้ดูแล้วกันว่าซื้ออะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็กลับมาถึงบ้านก็น่าจะค่ำๆมืดๆเลยแหละ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้ดูนะคลิปนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวโอเค ขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรต่อนะ ก่อนจะไปอาบน้ำนะ ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็กลับมาติดตามช่องเฟสเฟ่อีกครั้งนะครับ พอดีบังเอิญไปเจอคลิปพี่เจม500นะครับ สัมภาษณ์พวกยูทูบเบอร์อะไรพวกเนี้ย ก็มันก็เป็น คลิปที่ทำให้เป็นแรงบันดาลใจของผมนะครับ แบบว่าพี่เขาทำจากสิ่งที่ตัวเองแบบมีอ่ะ ไม่ต้องแบบมีอุปกรณ์กล้องหรือไมค์หรืออะไรที่มันเป็นราคาแพงก็ได้แบบ แต่คอนเทนต์เขาดูน่าสนใจมากเลยอย่างเงี้ย สำหรับตัวผมเองที่แบบเพิ่งเริ่มทำใช่ไหม เราก็แบบ ดึงตัวเองกลับมาเนาะ แบบว่าเราอยากมีทั้งภาพที่ดี เสียงที่ดี กล้องที่ดีอะไรเงี้ย แต่เราลืมนึกไปว่าคอนเทนต์ที่ดีอ่ะก็สำคัญไม่ต่างกันอะไรเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าดึงตัวเรากลับมาเหมือนกันนะ ให้เรามาโฟกัสที่คอนเทนต์ ผมก็จะพยายามคิดคอนเทนต์แบบว่าดีๆเนาะ หาอะไรแบบมาทำในแบบวันว่างๆของผมอย่างเงี้ย ให้มันมากขึ้นนะครับ ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น ผมก็จะพยายามแบบทำให้มันดีที่สุด แล้วก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปอาบน้ำจริงๆแล้ว โอเค สวัสดีอีกครั้งนะครับทุกๆคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็หลังจากที่อาบน้ำเสร็จก็ออกไปซื้อของเข้าบ้านนะครับ ระหว่างนั้นก็มีไปกินข้าวเย็นด้วยที่ร้านอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นก็ไปแวะที่แมคโครนะครับ ซื้อของเข้าบ้านแล้วก็กว่าจะเคลียร์ของยกของอะไรเข้าบ้านเสร็จก็ รอไปเกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ ก็คงต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับ หวังว่าคืนนี้ทุกคนจะหลับฝันดีนะครับ โอเค เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม วันนี้บ๊ายบายครับ หลับฝันดีนะทุกคน สวัสดีครับ
Day 2.
ค่ะ เป็นการเติมเงินจำนวน 400 บาทเท่านั้นนะคะ คุณอธิวัฒน์สามารถใช้งานได้นานถึง 1 ปีเลย แล้วก็ยังได้รับสิทธิ์โทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยค่ะจำนวน 100 นาที ระยะเวลาใช้งาน 30 วัน อินเทอร์เน็ตค่ะมอบให้ใช้งาน 50 จิก 7 ไม่อั้นจำนวน 30 วันค่ะพร้อมดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube ค่ะมอบเพิ่มเดือนละ2ซิมจำนวน 2 เดือนนะคะสำหรับตัวซิมค่ะจะส่งผ่านไปรษณีย์ 3-4 วันทำการ เมื่อได้รับแล้วค่ะแกะใส่เข้าเครื่องใช้งานได้เลยนะคะสำหรับแคมเปญนี้ค่ะคุ้มค่ามากๆเลย อย่างไรแล้วค่ะเพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์ในการใช้งานขออนุญาตดำเนินการเปิดเบอร์ไว้บนระบบพร้อมกับแลกซื้อจำนวนวันใช้งานไว้เลยนะคะ
ยังไม่เอาได้ไหมครับพอดียังไม่สนใจครับ
ตรงนี้ไม่สนใจรักษาสิทธิ์ไว้ให้คนในครอบครัวใช้งานก่อนนะคะ ตัวซิมสามารถเอาไปใส่ไว้ใน iPad แท็บเล็ตหรือว่าจะเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ Apple Watch ก็ได้นะคะ
ไม่เอาดีกว่าครับ
ลูกค้าบางท่าน ตรงนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่สนใจเปิดเบอร์พร้อมกับการเติมเงินค่ะ ทางขออนุญาตจัดส่งซิมฟรีค่ะ ให้คุณ upatiwat ได้ทดลองใช้งานก่อน ตัวซิมฟรีตรงนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นซิมเติมเงินปกติ มีอายุใช้งานมอบให้30 วันแล้วก็ยังได้รับสิทธิ์โทรหากันและกันฟรีอยู่ค่ะ ตรงนี้คุณอธิวัฒน์สนใจไปรับซิมฟรีไปทดลองใช้งานก่อนนะคะ
ยังไม่เอาดีกว่าครับเพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้อะครับ
ค่ะ ตรงนี้ถ้าหากว่าเปลี่ยนใจอยากรับฟังสิทธิ์ภายหลัง สามารถติดต่อกลับเข้ามาที่ได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ตรงนี้ขออนุญาตไม่รบกวนเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> พูดจนแบบว่าไม่มีช่องให้เราพูดแทรกเลยนะ <laughs> พอดีเขาโทรมาเสนอซิมเติมเงินอะไรก็ไม่รู้พูดแบบเยอะๆๆๆจนแบบฟังไม่ทันเลยนะ แล้วก็ไม่เปิดช่องให้เราพูดแทรกเลยนะ <laughs> มันน่าจะเป็นแบบซิมพวกแบบโทรหากันฟรีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คงมีอะไรมากกว่านั้นแหละที่เราต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดโทรหาใครเดี๋ยวนี้มันก็โทรผ่าน LINE ผ่าน FaceTime อะไรได้อยู่แล้วใช่ไหมที่มันแบบไม่ต้องเสียเงินอ่ะ ก็ไม่รู้จะไปจ่ายเพิ่มทำไมใช่ไหม แต่ก็เป็นหน้าที่เขาก็ฟังเขาไปหน่อยแล้วกัน แค่นั้นไม่มีอะไรเลยถ่ายมาให้ดูเฉยๆโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆยามบ่ายๆนะพอดีตื่นมาสักพักแล้วล่ะครับก็ นั่งตัดคลิปไป ได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะครับผมแล้วก็จะกลับมาตัดคลิปต่อพอดีกินข้าวไปแล้วล่ะตื่นมาก็รีบนั่งตัดคลิปเลยนะครับที่ไปเที่ยวมาไปถ่ายรายการนะมีรายการด้วยนะไปถ่ายรายการอ้างไปไหนบอกออกไปไหนบ้างนะ EP 2 ก็ EP นี้จะไปไหนก็ติดตามกันหน่อยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ก็คลิปก็น่าจะลงแล้วล่ะ ก็ยังไงก็ฝากไปดูกันหน่อยแล้วกันนะก็ยังไม่รู้ว่าคลิปนี้หรือว่าอ้างไปไหนบอกจะลงก่อนกันนะก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดตัดเสร็จก็จะรีบลงเลยนะครับเพราะว่า ใจร้อนครับผมไม่ได้มีแบบแผนอะไรชัดเจนขนาดนั้น นะโอเคยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวกลับมาตัดคลิปต่อก็วันนี้ก็น่าจะทั้งวันแหละครับในการตัดคลิป โอเค โอเคอาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน น้ำมูกไหล โอเคครับก็เดี๋ยวจะ ตัดคลิปต่อนะครับ ติดไอ้ที่เก็บผมก่อนนะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะแต่ว่ามันแบบสุดยอดนวัตกรรมเลยนะ แบบแค่แปะผมปุ๊บ ผมที่มันน่ารำคาญก็ไม่มาทิ่มตาเราแหละ เจ๋งว่ะสุดยอด โอเคเดี๋ยวตัดคลิปต่อก่อน นี่เขามีน้ำขายนะแต่แบบน้ำท่วมอะ น้ำท่วมขายไม่ได้ โอเคเดี๋ยวพักกินขนมก่อนนะ กินปาปริก้า กินมันตั้งแต่เด็กแล้วอร่อย โอ้ แกะยากแฮะ ทำงานแต่ก็พักกินขนมบ้างนะ จะได้แบบเติมพลังสมอง กูหิว
3 hours later.
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวจะกลับมาตัดคลิปต่อนะตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม จะครึ่งแล้วนะ26ก็พอดีพักไปซะนานเลยก็พอตัดเยอะๆก็จะแบบ ตาลายนิดนึงนะก็เลย นอนไปตื่นนึงแล้วก็ตื่นมาก็เลยหิวข้าวก็เลยไปกินข้าวแล้วก็ดูนู่นดูนี่แล้วก็ รู้ตัวอีกทีก็ 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็เลยเดี๋ยวกลับมารีบตัดต่อดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวคลิปจะลงไม่ทัน ก็คาดว่า อยากให้มันเสร็จทันลงวันศุกร์นะครับยังไงก็ลุยกันต่อเลยแล้วกัน อุ้ย เก้าอี้ร่วง พอดีมันจะใช้เวลาตัดนานหน่อยนะเพราะว่าผมกำลังไม่มั่นใจว่าจะตัดยังไงให้มันออกมาดีนะครับเพราะว่าอย่างบางทีอินเสิร์ตเยอะเกินไปก็ไม่รู้ว่าอันไหนสำคัญหรืออันไหนไม่สำคัญอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าควรตัดทิ้งหรือควรเอาไว้พออินเสิร์ตเยอะๆก็อ่ะคลิปมันจะยานไปไหมอะไรเงี้ยครับพอไม่มีอินเสิร์ตปุ๊บก็พูดซะยับเลยมีแต่พูดพูดพูดไม่มีอินเสิร์ตเลยก็กลัวว่ามันจะน่าเบื่อก็เลยยังจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกนะครับว่าจะต้องตัดยังไงให้มันแบบออกมาดูน่าสนใจอะไรเงี้ย ก็ลองทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกได้นะในแต่ละคลิปว่า ตรงไหนเยอะไปอะไรเงี้ยก็ช่วยๆกันดูนะพอดีทำคนเดียวก็จะแบบงงๆหน่อยโอเคตัดต่อละแวะมาบ่นเฉยๆ โอเคเดี๋ยวไปตัดต่อก่อนนะ โอเคฮะทุกคนวันนี้ก็คงตัดคลิปได้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน3นาทีแล้วนะครับ ก็เริ่มรู้สึกตาเริ่มล้านะครับ ตัดมาตั้งแต่เที่ยงถึงบ่าย2ก็ไปพักกินข้าว แล้วก็พักแบบยาวเลยจนมาถึง4ทุ่ม <laughs> พักยาวไปหน่อยนะครับ ก็ถึง4ทุ่มแล้วก็ค่อยมาตัดตอน4ทุ่มครึ่งเนาะ4ทุ่มครึ่งแล้วก็มาตัดต่อจนถึงเนี่ยเที่ยงคืน เหลืออีกนิดหน่อยละครับ ก็ เหลือไม่เยอะละก็เดี๋ยวคงจะตัดต่อเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็แบบว่าไม่ไหวแล้วปวดตานะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม
Day 3.
สวัสดีทุกคนตอนบ่ายๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็น่าจะตัดคลิปทั้งวันเลยแหละ เพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายขั้นตอนเลยกว่าจะเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ มีใครชอบกินโค้กเหมือนกันไหมผมก็ชอบกินโค้กมากเลย กินทุกวัน กินแล้วก็สดชื่นนะ <coughs> เสียงอะไร <coughs> โอเค กินแล้วก็สดชื่นนะแบบอากาศร้อนๆ กินของหวานๆซ่าๆ ก็ดีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปตัดงานละ
3 hours later.
โอเคครับทุกคนก็ตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังมีส่วนที่ต้องแก้ไขอยู่อีกบ้างนะครับ แต่ว่าก็น่าจะไม่เยอะละก็เดี๋ยวอาจจะทำต่อคืนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกตาแบบเมื่อยล้ามากๆนะครับ ก็คงจะต้องไปหาขนมหาน้ำอะไรกินก่อนแล้วกัน ให้มันแบบ พักผ่อนจิตใจก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะ ตอนแรกว่าจะพักแค่กินขนมกับกินน้ำนะ แต่ว่าผมก็ต้องเปลี่ยนแผนแล้วพอดีที่บ้านอยากออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะครับ ก็คงจะไปกินอะไรไม่รู้แหละ น่าจะเป็นบาร์บีคอนหรอมั้ง หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่รู้ เดี๋ยวอาจจะถ่ายมาให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็คลิปอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพราะว่ากิจกรรมก็ยังไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบว่าพยายามอยากจะทำคลิปลง YouTube นะครับ ก็ไปถ่ายเป็นคลิปแบบไปเที่ยวออกไปข้างนอกเงี้ยครับ มันก็มีความยาวเยอะ แล้วก็บวกกับตัวผมที่ยังไม่ได้มีประสบการณ์ในการตัดต่อที่แบบว่าเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เลยอาจจะใช้เวลาในการตัดต่อเนี่ยนานนานกว่าปกติไปหน่อย ก็ไม่รู้นะว่าปกติเขาตัดกันเท่าไหร่นะ แต่ผมก็ ตัดได้ประมาณนี้นะครับ ก็ทำคนเดียวคิดคนเดียวนะครับ แล้วก็ดูเองด้วยครับผม <laughs> ก็ยังไงก็ช่วยกันดูหน่อยนะ มันอาจจะแบบยังจับทางไม่ค่อยถูกนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะ ก็จะพยายามทำให้มันแบบว่าดีๆแล้วกันเนาะโอเค โอเคฮะทุกคนก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะทำไมรถในห้างติดแบบมากๆเลยนะ ผมไปเซ็นทรัลมารถแบบติดมากๆเลยนะเซ็นทรัลพระราม2แบบว่าห้างปิดแล้วอ่ะยังขับรถออกจากลานจอดรถไม่ได้เลยแบบติดแบบแน่นไม่ขยับเลยผมเลยต้องแบบเดินเข้าไปในห้างไปหาที่นั่งแล้วก็แบบรอประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะค่อยออกมาถึงจะแบบรถค่อยค่อยน้อยลงหน่อยอย่างเงี้ยแบบเหนื่อยมากเลยนะกะจะไปกินข้าวแป๊บเดียวแล้วก็กลับมานะ เดี๋ยวก็คงจะทำคลิปต่อนะครับ เดี๋ยวมีตัดต่อ มีแก้งานเพิ่มนะครับ เพราะว่า ผมคอมเมนต์ตัวเองไว้อะตัดเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่าก็ จังหวะที่ตรวจคลิปก็แบบว่ามีคอมเมนต์ไปด้วยนะว่าต้องแก้อะไรอย่างเงี้ย ต้องแก้อะไรแล้วก็ทำอะไรเพิ่มเงี้ย ก็จะจดๆไว้นะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรก็ทำแบบด้วย แบบเซนส์ล้วนๆนะครับก็โอเค เดี๋ยวยังไงก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็คงตัดคลิปเรื่อยๆ จนกว่าแบบว่าจะง่วงอ่ะ ก็ค่อยเลิกตอนนั้นนะครับ ก็น่าจะไม่เกินเที่ยงคืนหรอกมั้ง เที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณเนี้ย เดี๋ยวลองทำไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะสุดได้ที่ตรงไหน เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะ โอเค โอเคฮะ ทุกคนก็เพิ่งอาบน้ำมาเสร็จนะครับ ก็ตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำอะไรต่อนะ ก็คือเดี๋ยวจะอัดเสียงก่อนนะครับ พอดีในคลิปที่ไปสะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะครับ มันจะมีซีนหนึ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับความสำคัญของป่าโกงกางหรือป่าชายเลนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะอัดคลิปเนี้ยเป็น insert แทรกเข้าไปนะครับ ก็จะต้องอัดเสียง ก็คือจะทำเป็นช่วง insert สั้นๆนะครับ เข้าไปแทรกในคลิปช่วงนั้นให้ความรู้เกี่ยวกับป่าโกงกางและป่าชายเลนนะครับ ว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆลองหาข้อมูลดูก่อนนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะอ่านทำความเข้าใจก่อน แล้วพอเข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเริ่มอัดเสียงแล้วนะครับ
1 hour later.
โอเคครับ เปลี่ยนแผนใหม่นะครับ สรุปแล้วเนื่องจากอ่านหาข้อมูลทำสรุปอะไรเงี้ยครับทำความเข้าใจมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็เลยคิดว่าจะตัดคลิปต่อนะครับ ให้มันแบบว่าได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยต่อพรุ่งนี้ ก็ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวลองทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคิดว่าอัดเสียงก็คงน่าจะต้องโยกไปเป็นวันพรุ่งนี้แล้วล่ะ เพราะว่าคืนนี้ก็คงทำความเข้าใจไม่ทันนะครับ เวลาเรามีจำกัดก็ตัดคลิปก่อนแล้วกัน อะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อน อันไหนที่มันต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจเยอะก็เดี๋ยวโยกไปวันพรุ่งนี้แล้วกัน ให้มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็ได้เนาะ น่าจะดีกว่านะ คิดว่า โอเค เดี๋ยวไปลุยงานต่อนะครับผม
3 hours later.
โอเคฮะทุกคนก็ตัดคลิปมาจนถึงตีสองแล้วนะครับ นี่ตีสองแล้วนะ ก็ตอนแรกกะว่าจะเอาแค่เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะ แต่พอตัดไปตัดมามันก็แบบว่ามีตรงนู้นแก้นิด ตรงนี้แก้หน่อย ตรงนู้นเพิ่มอีกนิด ตรงนี้ลดอีกหน่อยอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ มั่วๆตัวๆไปนะครับ ก็เลยใช้ระยะเวลาแบบนานเกินกว่าที่คิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะลง หลังรายการอ้างไปไหนบอกออกไปไหนบ้าง EP 2 นะครับ ก็ยังไงถ้าทุกๆคนได้เห็นคลิปนี้แล้วก็คลิปก็น่าจะลงแล้วล่ะ ก็ยังไงฝากไปดูกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คือตั้งใจทำมากๆนะครับ คิดเองทำเองแล้วก็ตัดเองแล้วก็ดูเองนะครับ ก็อย่าปล่อยให้ผมดูเองอยู่คนเดียวนะ ก็ช่วยๆกันดูนะครับ ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรก็แนะนำกันได้นะ ว่าอยากให้มันออกมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย ก็แนะนำได้ครับ คอมเมนต์ลงข้างล่างได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบลงก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็อัดมาทั้งหมด 3 วันนะครับ ก็ลองดูเนาะว่าชีวิตที่แสนน่าเบื่อมันน่าเบื่อจริงๆนะ <laughs> ใน 3 วันก็แบบก็น่าเบื่ออย่างที่เห็นแหละครับ ก็เป็นรูทีนซ้ำๆเดิมๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมาก ก็เป็นรายการชิลๆนะครับสำหรับแชร์ชีวิตส่วนตัวผมว่าวันๆผมทำอะไรบ้างนะครับ ว่าแบบว่ามันน่าเบื่อแค่ไหนนะ ก็ลองดูนะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขอให้ทุกคนฝันดีนะครับ ไปก่อนละบาย ขอตัวไปนอนก่อนนะ